สวัสดีปอนสำหรับภารกิจแรกของปอนก็คือ ไปขอแฟนให้เรานะคะที่วัดย่าแฟง อย่าลืมเซลฟี่กับย่าแฟงมาด้วยนะคะ เพื่อเป็นหลักฐาน
ก็คือว่าไม่รู้ว่าเยาวราชไปยังไง ก็คือนั่งสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่าน่าจะนั่งผิดแล้ว เพราะว่ากำลังบ่นเรื่องเยาวราช แล้วคนข้างๆก็มองเราแปลกๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องนั่งผิดป้ายแน่เลย เราเลยไปถามคน แถวนั้นดู ก็คือไปถามคุณป้าขายลูกชิ้น เขาก็บอกว่าเรานั่งผิดป้ายจริงๆ คือเราต้องไปที่อีกป้ายหนึ่ง <laughs>
ซึ่งกติกาของภารกิจนี้ก็คือ 1. ตามหาสถานที่ 3 สถานที่ที่บก.และครีเอทีฟได้กำหนดไว้ โดยจะมีแผนที่ให้และภาพถ่ายปริศนา จะต้องตามหาให้เจอ และต้องถ่ายรูปเช็คอินแต่ละสถานที่ให้ครบ จึงจะถือว่าผ่านด่าน และสามารถทำภารกิจต่อไปได้ 2. ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในการหาข้อมูล จะมีแค่ทีมงานที่เป็นตากล้องไปถ่ายด้วยเท่านั้น และทีมงานจะไม่ช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น 3. ภารกิจสุดท้าย จะต้องหาบก.ให้เจอ จึงจะถือว่าภารกิจสำเร็จ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ตรง ถนนมังกร แล้วตอนนี้เราก็จะแบบว่าไปถาม คนที่อยู่ละแวกนี้ดูว่า วัดย่าแฟงอยู่ตรงไหน <laughs> ครับ คืองงมากคือเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมเราคิดว่าแบบว่าเดี๋ยวจะถามคนแถวนี้ดูว่า วัดย่าแฟงอยู่ตรงไหนสรุปอยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้จริงๆวัดย่าแฟงนี่อยู่ตรงไหน
วัดคณิกาผลหรือวัดย่าแฟง ตามประวัติแล้วนั้น ย่าแฟงเป็นเจ้าสำนักโสเภณี อยู่ที่ถนนตรอกเตราเยาวราช ซึ่งเธอมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงได้ชักชวนโสเภณีในสำนักของตนเอง รวบรวมรายได้มาสร้างวัด เมื่อปีพุทธศักราช 2376 และได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดคณิกาผล ซึ่งที่นี่ผู้คนจะนิยมขอพรเรื่องความรัก ถ้าอยากให้ความรักสัมฤทธิ์ผล จะต้องมาขอพรที่วัดย่าแฟงนั่นเอง
เนี่ยครับแล้วก็มาถึงกันที่วัดคณิกากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนตอนนี้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันเดินแป๊บเดียวก็คือถึงแล้วก็คืออยู่ตรง ใกล้ๆกับ ซอยถนนมังกรเลย ซึ่งตอนนี้ก็คือยายป้าเป็ดใช้เราไปขอ เรื่องความรัก ก็อยากจะรู้ว่าแบบแค่ความรักอย่างเดียวจริงเหรอตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าวัดคณิกาผลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อยู่ตรงหน้าประตู เดินเข้ามาแล้ว ครับตอนนี้เราก็ทำภารกิจแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นภารกิจที่2เดี๋ยวเราไปทำภารกิจที่2ที่สถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่า ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนมังกรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือหลังจากที่ไปสอบถามข้อมูลมานะครับ จากที่เราไปตรงเมื่อกี้ก็คือวัดนั้นคือไม่ใช่สถานที่ของ ร้านขนมจีบแปเซียที่พวกเรากำลังจะไปตามหาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือเราก็เลยต้องเดินออกมาแล้วก็ไปตามหากันต่อไปครับ ข้อมูลก็คือเรามาวัดผิดกันนะครับ ก็คือไม่ใช่วัดนี้ เราต้องเดินข้ามไปแล้วก็ไปอีกวัดหนึ่ง ชื่อวัดอะไรไม่รู้ แต่ว่าไม่ใช่วัดนี้แน่นอน ทางนี้เลย ทางไหนอะครับ จะไปวัดยวนนะครับ มันต้องไปทางไหนอะครับ
ซ้ายมือ แปลงน้ำเลี้ยวซ้าย
อ๋อครับขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เราก็ไปถามทางมา เห็น เจ้าของร้านทองเขาบอกว่าให้เดินตรงไปเห็นซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลย ก็คือ จะไปทางวัดยวนครับเราลองเดินไปได้เลย ความชัวร์กันอีกทีนึงนะครับ ว่าใช่ซอยนี้จริง ๆ หรือเปล่า ครับดีอ่ะ คุณลุงครับ อันนี้ใช่ซอยไปวัดยวนหรือเปล่าครับ ใช่ซอยไปวัดยวนหรือเปล่าครับซอยนี้
นี่แปลงงาม
อ๋อต้องไปข้างหน้าอีกเหรอ
ไม่ที่ซอยนี้ซอยแปลงงาม
ครับแล้วก็ ไปถามมาอีกรอบนึงนะครับ ก็คือซอยนี้แน่นอนครับ ที่เป็นซอยของที่เขาขายขนมจีบ100ปี ก็คืออยู่ตรงหน้าวัดยวนนั่นเอง ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่การเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นภารกิจหมายเลข2ก็คือตรงนี้นี่เอง ซึ่ง ตรงนี้ก็คือวัดยวน แล้วก็เป็นสถานที่ที่ขายขนมจีบ100ปีที่เป็นกระแสใน TikTok นะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ขนมจีบกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะชิมก่อนแล้วค่อยเอาไปฝากคุณเอส เราจะไม่บอกด้วยว่าเราจะแอบกิน
ขนมจีบแป๊ะเซียะหรือขนมจีบเจ้าดังจากเยาวราช ที่เป็นสูตรจากบรรพบุรุษจากเมืองจีนเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ขนมจีบจะเป็นลูกเล็กแต่รสชาติใหญ่โต
ก็ไปเลย
ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษจนมาเป็นแป๊ะเซียะตำนานขนมจีบร้อยกว่าปี ตั้งอยู่ที่วัดมงคลสมาคม ถนนแปลงนาม เยาวราช ซึ่งที่นี่ก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ขายหมดภายใน 3 ชั่วโมง
ครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับขนมจีบที่ อยู่หน้าวัดยวนหรือว่าวัดพระคณานำธรรมสมาธิวัฒน์นะครับ และตอนนี้เราก็จะแอบเอสชิมนะครับว่ารสชาติยังไงแล้วเราก็จะไม่บอกเขาด้วยว่าเราแอบกิน สองของเราก็คือไปที่ กรมเจ้าท่าไปถ่ายรูปคู่กับ ภาพพวกนี้ ครับตอนนี้เราก็จะมาทำ mission ที่2กันนะครับก็คือ เซลฟี่กับรูปปริศนาให้ครบถึงจะผ่านนั่นเองนะครับ ไม่รู้จะไปถามใครดีตอนนี้ เดินมาตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้นะครับแล้วก็ได้ไปถามชาวบ้านแถวนู้นมานะครับเขาก็คือบอกว่าให้เราเดินมาตรงนี้ แล้วก็เดินตรงไปเลย ตรงไปทางไหนเอ่ย เดินไปมั่วๆครับแล้วก็เดินถามทางคนไปเรื่อยๆจนได้มาเจอร้านคุณลุง ที่ขายกับข้าวเขาบอกว่าให้เดินตามทางมา สุดท้ายก็เดินหลงไปนิดนึงก็ไปเจอร้านน้ำก็เลยไปอุดหนุนร้านน้ำแล้วก็แอบถามคุณป้าว่า เดินมาสถานที่นี้แล้วก็ยื่นรูปให้เขาดูว่าเดินมายังไงเขาก็บอกว่าโอ้ยหนูที่หนูเดินอยู่เนี่ยเดินตามทางนี้มาเลยที่เขาปูพื้นมาถ้าตรงไหนที่ไม่ได้ปูพื้นก็คือไม่ต้องเดินตามมาครับก็เดินตามที่เขาปูพื้นมาก็จะถึง วัดนี้เลย
ศาลเจ้าโรงเกือก เป็นศาลเจ้าของชาวจีนฮากา สร้างขึ้นก่อนปีพุทธศักราช 2433 เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพเทพเจ้าฮ้อนหว่องกุง สิ่งที่น่าสนใจในศาลเจ้าคือป้ายศิลา ในป้ายศิลาจะกล่าวถึงพ่อค้าจีนฮากา ได้เชิญรูปเคารพเทพเจ้าฮ้อนหว่องกุงจากเมืองจีนมาประดิษฐานในไทย ก่อนจะมีการสร้างศาลเจ้าที่เห็นในปัจจุบัน นอกจากนี้ภายในศาลเจ้ายังประดิษฐานเทพเจ้าปุนเถ้ากง ซึ่งเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าที่ประทานโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง
ครับภารกิจนะครับ เราต้องไปถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปตามนี้ก็คือเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้ว ภาพแรกก็คือถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ส่วนภาพต่อไปก็คือ ไอ้ตรงนี้ก็คืออยู่ข้างในเดี๋ยวเราตามไปกันได้เลยครับ ภาพสุดท้ายนะครับ ก็คือ อยู่ตรงนี้ ซึ่ง ดูภาพ อันนี้คือภาพน่าจะเป็นภาพที่นานมากแล้ว แล้วดูสภาพ นี่นะครับ จะให้ดูยังไงเอ่ย แรงมาก มีคนแกง มีคนแกงจริงๆ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ ครับ แล้วก็ทำภารกิจที่บก.เขาให้มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะกลับไปที่วงเวียนโอดินครับ ก็คงถึงเวลา กันแล้วก็ไปกันได้เลย
วงเวียนโอเดียน เป็นวงเวียนตั้งอยู่บริเวณหัวถนนเยาวราช เป็นจุดตัดของถนนเจริญกรุง ถนนเยาวราช และถนนมิตรภาพไทยจีน อยู่ในเขตสัมพันธวงศ์ แต่เคยเป็นศูนย์รวมสถานบันเทิง เดิมเป็นวงเวียนน้ำพุ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ปัจจุบันปรับปรุงเป็นที่ตั้งของซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9
เป็นไงคะหน้าเหงื่อออกยังไง
<laughs> ก็เหนื่อยครับต้องรีบวิ่งมา <laughs> แล้วก็
ลองจีบ
ขนมจีบก็คือเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยครับ ก็คือว่าแอบกินหมดแล้วระหว่างเดินทาง <laughs>
ครีเอทีฟว่ายังไงให้ผ่านไหม ไม่ให้ผ่าน แต่ว่าได้ขนมจีบมาใช่ไหม
ได้ครับ แล้วก็ได้ชิมแล้ว
เป็นยังไงเล่าดีกว่าเพราะฉันอยากกินมากเขาบอกว่า100 ปีเลยนะสำหรับสูตรเนี้ยแล้วทำไมฉันไม่ได้กินคุณผู้ชม
ก็รู้สึกว่ามันเป็นขนมจีบที่ลูกเล็กกินง่ายครับ แล้วก็รสชาติที่แบบเข้าถึงง่าย การที่เขาลูกเล็กเนี่ยก็ทำให้แบบว่ารสชาติมันแบบกระจายทั่วปากได้ดีกว่าเหมือนไม่เหมือนกับการที่เราต้องกินลูกใหญ่ๆแล้วแบบว่าแบบบางส่วนของลูกใหญ่มันอาจจะแบบรสชาติไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
แล้วภารกิจสุดท้ายเกือบจะไม่ผ่านเพราะว่าอะไรรูปภาพหายากหรือยังไงคะ
ครับ ก็รูปที่ทีมงานเอาให้มาเนี่ย เป็นรูปที่เหมือนเคยถ่ายไว้นานมาแล้วเนาะ มันก็จะเป็นรูปภาพที่สมบูรณ์ แต่ สถานที่ที่เราไปเจอจริงๆคือภาพนั้นก็แทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมแล้วครับทำให้รู้สึกว่า เป็นภารกิจที่นานที่สุดเท่าที่แบบว่าเท่าที่เราไปทำมาแล้วเพราะว่าแบบเรามัวแต่หารูปนี้อยู่แต่จริงๆแล้วมันก็คืออยู่ตรงนั้นแหละแต่แค่เรามองไม่ออกเองครับ
แล้วความประทับใจทั้งหมดที่ปอนได้พบเจอระหว่างการเดินทางคืออะไร
ความประทับใจเหรอความประทับใจของการเดินทางครั้งนี้คือไม่ใช่สถานที่ครับแต่ว่าเป็นผู้คนครับผู้คนที่เราไปเจอมาไปถามทางมาอย่างเงี้ยครับเขาก็เป็นคนดีบางคนถึงขั้นแบบว่าเดินไปส่งเราถึงสถานที่นั้นๆเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นความประทับใจที่แบบว่าแบบทำให้เรารู้สึกภูมิใจว่าแบบว่า อย่างน้อยคนมันก็มีคนที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปครับประมาณนี้ครับ พูดถึงการออกมาจาก safe zone เรารู้สึกว่าออกมาเยอะมากๆพอสมควรครับเพราะว่าปกติแล้วอย่างที่ทีมงานพูดกับคุณเอก็คือว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ออกไปไหนเลยเราชอบนั่งเล่นเกมอยู่ในห้องเราไม่อยากคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าการได้ออกมาแล้วลองพูดคุยกับคนอื่นมันก็ดีเหมือนกันครับ
เพราะว่าหนึ่งนะคะกติกาบอกว่าห้ามใช้โทรศัพท์แล้วแผนที่ให้แล้วไม่ใช่แผนที่ที่บอกว่าตรงนี้คืออะไรเป็นแผนที่ที่มากว้างๆเลยอ่ะคุณผู้ชมดังนั้นมันยากมากที่จะทำภารกิจให้สำเร็จ
ครับ ครับ
ดังนั้นตอนก็ถือว่าวันนี้ให้ผ่านแล้วการสลับโต๊ะข่าวการท่องเที่ยววันนี้นะคะเฮ้ แล้วรายการบก.ขอสั่งของเราก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสัปดาห์หน้าหรือว่า EP ต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยนะคะคุณผู้ชมและแขกรับเชิญจะไม่ใช่คนนี้แล้วเพราะเราจะเอา โปรดิวเซอร์เราหล่อมาเล่นเองเด็กประเภทนี้แหละจะเอามาลงเล่นเลยแต่ไม่ใช่ย่านเยาวราชแน่นอนเราจะมีย่านที่ advance กว่านั้นติดตามเลยนะครับคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย